ขอเทคนิคที่ใช้เพลงกรรมลิขิตหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยครับโอ้ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนกีตาร์ก่อน คือเป็นกรรมลิขิตเนี่ย เพลงที่ ตอนที่พี่แอดส่ง เขาเรียกว่า เป็นอะไรว่า demo เหรอเรียกว่าอะไร demo เป็นตัวอย่างอ่ะก็คือแกก็ร้องกีตาร์โปร่ง แกก็เล่นคอร์ดแค่แบบ เป็นกรรมตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดีใครเคยก่อกรรมทำเข็น ตามช้าเธอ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  เธอเธอเธอ เธอแกประมาณแค่นี้ ทีนี้ แกบอกว่าทำให้มันเป็นบลูหน่อยสิทำให้มันเป็นบลูใช่ไหมทำให้มันเป็นบลู ก็คือมันเป็นการบ้านแรกอะใช่ไหมถึงมาที่ถ้าทุกคนติดตามก็จะบอกคือ เราจะพี่ไอก็จะเขาสอนผมทำเกี่ยวทำเพลงแต่งเพลงนะแต่การบ้านแรกก็คือให้มาเติมไอ้พวกไอ้ตรงนี้ก่อนแต่ว่าทำนองหลักแกจะเป็นคนแต่ง ทีนี้พอเวลาเป็นบลูปุ๊บเนี่ยจริงๆมันมี2เวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าไอ้เวอร์ชันเนี้ยผมไม่ได้เอามาใช้ ตอนแรกผมก็จะเล่นแบบคือเวลาเราจะ เล่นเพลงเราจะนึกสิ่งที่ผมทำคือผมจะนึกถึง melody line ก่อน เหมือนกันเวลาเรา improvise เหมือนกันนะเราต้องนึกถึง melody line ก่อนนะไม่ใช่นึกถึงสเกลนะ melody line ของเพลงว่ามันคืออะไรอย่างเช่น shade melody line เนี่ยมันเป็นเฉดออกไปทางไหน ถ้าเราพูดถึงเฉดเนี่ย ถ้าเรายกตัวอย่างเฉดอย่างเช่นมันจะเป็น major minor หรือ dominant คือผมพูดถึงเฉดนะไม่ได้พูดถึงสเกลนะ shade เป็น major major shade ไปทาง minor minor หรือว่าเฉดไปทาง dominant คือนัวๆแบบเซเว่น ใช่ไหมด้วยเพลงเนี้ยมัน shade melody อ่ะมันเป็น major อ่ะ เห็นนะ <laughs> ทีนี้พอเวลาทำงี้ปุ๊บเนี่ยอ่ะมันออกข้างล่างออก major จ๋าฉะนั้นตัด minor ออก ถูกไหมตัด feel minor ออกทีนี้ major มันก็จะเป็นได้สองอันก็คือ ถ้าเราเล่น major เลยใช่ไหม major เลยมันก็จะเป็น major มันก็จะเป็นเหมือนที่พี่อาร์ตทำให้เหมือนที่ผมเล่นดูตะกี้นะคือมันจะเป็น major เลย แต่อีกอันหนึ่งก็คือเราจะออกไปในทาง way ออกเป็น dominant ใช่ไหมทีนี้เพลงมันจะเป็น major เลยเนี่ย มันจะเป็น major seven เนี่ยแม่งก็ไม่ได้ไง อย่างสมมุติว่า เวรกรรม เวรกรรม <laughs> อย่างเงี้ยกรรมตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดี มันหวานเกินถูกป่ะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง mix เว้ย mix เอา major กับ minor mix กันเนี่ยไอ้ไม่ใช่ minor พูดผิด minor กับ dominant fill dominant Fill dominant คืออะไร fill dominant ก็แบบอาจจะใส่พวกแบบ dim seven อะไรพวกเนี้ย เพราะว่ามันจะเป็นแบบ dominant แบบ ตอนแรกก็เป็นอย่างเงี้ยเวรกรรมตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดี ใครเคยก่อกรรมทำเข็ญมันก็ดูมันจะดูแข็งกว่า melody line นึกออกไหมคือดนตรีเนี่ยมันจะแข็งกว่า melody line ฉะนั้น เวลาผมทำเนี่ยผมจะชอบทำให้มัน melody line เนี่ยมันโดด ฉะนั้นเวลาเล่น shuffle เนี่ย มันจะแบบมันจะแข็ง แข็งกว่าเมโลเพราะ melody line มันอย่างที่บอกอ่ะมัน เนี่ยนะมันเป็นฉะนั้นมันก็ต้องเอาเป็น jazzy ผสมละ เป็น jazzy ผสมแต่นี้พอแจ๊สผสมแล้วก็จะนึกถึงว่าเราจะ change ยังไงอะสมมติว่าเพลงคอร์ดมา เวรกรรมเนี่ยเราอยากให้มันเป็น major ก็คือเราไม่จะไม่เล่นเซเว่นเราอยากให้มันให้คือถ้าเกิดเรา major seven เนี่ย มันจะดูเป็นแบบมันจะหวานแบบมันจะเอียงมาเยอะเลย ฉะนั้นอยากให้มันขี่เนี่ยก็เล่นเป็น E ตรง เวรกรรม อ่ะ คอร์ดที่สองมันเป็น B minor ใช่ไหมความทัน เนี่ยถ้าเกิดเราเล่น B minor แล้วเราเนี่ยทุกคนเห็นมือไหม เนี่ย B minor ไอ้ไม่ใช่ B minor พูดผิด B7 เนี่ยที่สองเป็น B7 เนี่ยถ้าผมเล่นเนี่ย root เป็น B เนี่ยมันฟังแข็งนะ คือ character ในการใช้คอร์ดอะ เราพยายามอย่ารีบใช้คอร์ด5ส่ง ถูกนึกออกไหมเพราะว่าถ้าคอร์ด5ส่งเท่ากับว่า มันเฉลยเลยอ่ะคือเพลงเริ่มมันก็เวรกรรมตามทัน โอ้โหมันเฉลยแล้วอ่ะมันเฉลยพอมันเฉลยเสร็จปุ๊บมันไม่ลึก มันแบนมันตื้นพอแบนมันตื้นเสร็จปุ๊บเอ้ยแล้วจะทำยังไงอ่ะจะแช่คอร์ดเดิมอ่ะเวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้ มันก็ได้แต่ว่ามันบางอ่ะ หรือว่าจะเป็นใส่เซเว่นเวรกรรม ตามทัน ก็ไม่ได้ major seven เวรกรรม ตามทันกันนะโอ้แม่งไม่ได้หวานเกินอีก ฉะนั้นมันเลยหนี B7 ไม่พ้น เวรกรรมตามทัน แต่ว่าผมจะทำยังไงให้รู้สึกว่า B7 มันไม่ชัดก็คือผมจะเล่น root ตัวที่ 5 ก็คือ F sharp ก็คือกลายเป็นว่า root เนี่ยไม่เราจะไม่เล่น root B จับ B7 แต่ไม่ใช่ root B มันจะเป็น F จุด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 นั่นแหละ F sharp จุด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 แต่เราไม่ต้องสนใจแล้วที่มามันคือ B7 ที่เปลี่ยน root จาก B เป็น F sharp เวรกรรมตามทันทัน ให้มันขืนหน่อยนะกรรม ตามทันกันในชาตินี้มันก็จะเป็น มันเหมือนเป็น B B B7 flat 9 แต่ว่า root ไม่ใช่ root เป็น F เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้ แล้วก็ทำให้มันโยนในสวิงให้มัน suffer แบบอกสวิง เพราะว่าคอร์ดมันมาแบบนี้แล้วอะเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะต้องแบบมันจะแทกไม่ได้เวรกรรมตามทันกันในชาตินี้ ทีนี้มันจะมา A ถูกป่ะ สมมติถ้าเกิดว่าคนทั่วไปอาจจะคิดแค่ถ้าเราพื้นพื้นเราอาจจะแบบ ตามทันกันในชาตินี้แล้วก็ใส่เซเว่นเลยนิ้วก้อยเซเว่นไป คิดดูให้ดีอันนั้นมันแข็งไงนะ ฉะนั้นเราก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ใส่ 2 5 ก่อนที่จะไป 5 ก่อนที่จะไป A major สมมติถ้า 2 5 มันจะเป็นอย่างงี้ เวรกรรมตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดี ถามว่ามันได้ไหมมันได้ แต่ว่ามันเพราะไป มันเซอร์ไพรส์ไป ตรงเนี้ยต้องเก็บ 2 5 เนี่ย เอาไว้ทุก ฉะนั้นถ้าผมจะเลี่ยง 2 5 ยังไง 2 5 ผมจะเลี่ยงไงโจแพดบอก forget the two man yeah, forget the two yeah, two is bullshit man <laughs> พูดอันนี้พูดเอง forget the two ก็คืออะไร ลืมสองไปซะ เล่นตัวอื่นนะสมมติเราดูห้าสมมติว่า two five ของอันนี้คือคนต้องเขา get หน่อยนึงนะคือ get หมายถึงว่าอาจจะเคยเล่นเคยแบบว่า เคยฝึกแจ๊สมาบ้างอ่ะมันก็จะ two five ก็คือ ถูกป่ะก็คือ two คือเราจะเข้าสู่ A major 7 มันก็คือ two five ก็คือ B minor E 7 มันคือ two five ของ A ทีนี้พอเรา two five ปุ๊บเนี่ย two เนี่ยมันทำให้ five แข็งเห็นนะ ฉะนั้นผมใช้วิธี five มันคือ top note คืออะไร top note คือตัวนี้ ผมก็เล่นอันนี้ ผมใช้วิธีนี้แทน เห็นนะ มันทำให้ change ที่มามัน change ที่มา A เนี่ย มันดูไม่ฉีกเกินไป ก็จะเป็น คิดดู เห็นนะ มันยัง top note ตัวเดิมอยู่เหมือนที่ผมบอกเวลาเลือกใช้คอร์ด top note สำคัญที่สุดนะ คิดดูให้ดี ใครเคย เราจะหยุดแค่นี้ใครเคยก่อกรรมทำเข็นเนี่ย มัน อย่างนี้มาแล้วมันก็ต้องคิดดูให้ดี ใครเคยเนี่ยแล้วก็ใส่ dim ซึ่งใครเคย ก่อกรรมทำเข็น แล้วก็ two five ไม่ใช่ two five ส่งต่อ ก่อกรรมเช้า รับส่งตานตอนเย็น ทีนี้มันเริ่มแล้วเราก็อยากให้มันลื่นก็ใส่เป็น passing two five อยากให้โลกรู้เห็น ตามสูตรถ้าอย่างนี้มันเริ่มมาเป็นแจ๊ส form แล้วเหมือน Somewhere Over the Rainbow เหมือนเพลงMisty เหมือน Stormy Weather อะไรเงี้ยมันก็จะเป็น mood อย่างนี้เหมือนเลชาเหมือนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น เห็นแล้วก็จะเป็น F7 พอ F F พอ F minor ปุ๊บก็จะเป็น F F7 กรรมคือเหตุปัจจัย แล้ว เราจะอย่างนี้ได้แต่ว่าผมอยากให้มียกที่มันแบบฟึดให้มันกระจึกนิดหนึ่งเพราะว่ามันลื่นมาตลอดใจ ก็เลยจะเล่น sharp 5ก็เหมือนกันก็คือเหมือนส่ง B7 นั่นแหละแต่แค่ ควายจำ กัน ตรงนี้ทูพอมาท่อนฮุกสามคำเนี่ย สามคำเนี่ยตรงนี้มันคือท่อน hook main หลักแล้ว main หลักผมก็ two five เลย ซาเนี่ย สามคำ สามคำจำไว้กรรมลิขิต two five one two five ต่อ ให้ชีวิต แล้วคือไอ้ตรงพวกนี้มันคือ passing chord คือคอร์ดหลักมันคือ E ไปสู่มันคือ E แล้วก็ไป B C sharp minor แหละ sharp minor 7 น่ะ sharp minor 7 น่ะแต่ว่า เราจับเป็น คอร์ดเทนเด็ก C 7 sharp 9ให้มันจะขืนนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราขืนแล้วเราไม่มี passing chord มันจะขืนนิดนึงก็คือจะเป็นเงี้ย ให้ชีวิตเห็นไหมมันขืนพอมา มันดูขืนฉะนั้นเวลาเราจะเล่นคอร์ดให้มันขืนน่ะ แล้วเราส่งต่อเราต้องมี passing chord เนี่ยคอร์ด passing chord มันจะมาเพราะเหตุผลเนี้ยแหละแต่เราเห็นคอร์ดในแจ๊สโอ้โหคอร์ดเปียดโอ้โหห้องหนึ่งแม่ง2คอร์ด3คอร์ดเลยมีมาเยอะแยะวะก็คือมันเป็น passing chord เพื่อที่ จะหักอารมณ์อ่ะสมมติว่าพอ E มา C sharp 7 C sharp 7 sharp 9 เนี่ย เห็นไหมมันเขินเนี่ยทุกคนได้ยินว่ามันเขินอยู่แล้ว เนี่ยมันไม่มีอะไรคือหลักการง่ายๆมันคือฟังแล้วให้มันลื่นแค่นั้นเองมันไม่ได้มีหลักการว่าโอ๊ยไอ้นี่เพราะว่ามันตรงทฤษฎี substitution อะไรต่างๆนานามันแค่ความฟังลื่นแค่นั้นเอง ใช้หูเราอะใจเราเนี่ยฉลาดที่สุดแล้วเราใช้ลักษณะเนี่ย จากนั้นผมก็เลยใส่คอร์ดนี้เพิ่ม แล้วก็ ใส่ก็คือคอร์ดเดิมเลยแต่แค่ยกนิ้วกลางมาข้างบน ก็คือจากแทนที่จะเป็น C sharp แล้วก็เป็นตัว 5 มันก็คือเป็น G sharp ให้ เห็นไหมพอนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะเปลี่ยน top note ให้เป็นแฟลต ให้ชีวิตเนี่ย ให้ชีวิต มีขึ้นสูงและลงต่ำ ก็ เห็นไหมมันก็คือ top note ก็จะต่อกัน 2 2 5 เนี่ยเล่น top note ต่อ ก็B7 นี่ จะลงอีนี่หรือว่าจะเป็น ใครเคยทำดี ใครเคยทำดี ยามนี้ยังช่วยหนุนนำใครเคยก่อกรรมทำเป็นไว้กรรมลิขิต คอร์ดก็นี้ก็คือคอร์ดแค่นี้ คอร์ด ส่วน โซโล่ก็ไม่มีอะไรโซโล่มันก็ด้วยความที่มันเล่น3ชิ้นด้วยฉะนั้นมันก็ต้องเล่นโซโล่ไปโซโล่แล้วให้มันมีคู่สายเยอะๆแล้วก็มีบล็อกคอร์ดกลับมาบล็อกคอร์ดด้วยก็เป็น แล้วเราก็ต้อง เห็นนะเราเล่นใน position ที่มันสามารถเราจะมากลับคอร์ด แล้วก็มันจะโซโล่อีกทีก็ส่ง เล่นลูกนี้เพื่อจะต้องการบ่งบอกว่าเฮ้ยยังไม่จบยังมีลูกนึง แล้วผมก็จะติวเตอเตอเตอก็คือเหมือนลายเครื่องเป่าบลูแปะปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บเนี่ย ก็คือเราก็เล่นเป็นคอร์ด ก็แทนที่จะเล่นแห้งๆแบบ เอ้ย ใช่ไหมเราก็เล่นแค่เราจะเล่นแห้งๆแค่นี้เราก็เล่นเป็นคู่เป็นคอร์ดไปเลย พวก dim 7 หรือ B minor 7 เนี่ยเล่นได้เลยนะฮะ ผมก็จับminor 7 flat 5 จริงๆเราจะเล่นเป็น minor ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าผมจะอยากให้มัน dark หน่อยก็คือมันก็จะเป็น มันต้องผสมพวกคอร์ดพวกนี้มันต้องผสมแล้วฟังเอานะมันไม่มีหลักสูตรตายตัวว่าพอเล่นโน้ตนี้เราต้องเป็นคอร์ดอะไรไม่มีนะต้องจับต้องฟังอย่างเดียว แล้วก็เล่นเพลงแจ๊สเยอะๆมันจะมีเพลงคอร์ดพวกนี้อยู่เราจะรู้ว่าเวลาวิ่ง melody line เราต้องเล่นอะไร แล้วผมก็พยายามจะใส่ก็จะกลับมาให้เวลาช่วง peak ผมพยายามจะให้มันเป็นบลูมากขึ้นผมก็จะเล่นแบบ มีกลับมาเป็นมีจิมมี่วอนหน่อยเนี่ย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ส่งมาแล้วก็ แล้วก็ตอนท้ายก็เป็นไฟ เวนกัน แล้วก็จบให้มันเป็น เท็กซัสหน่อย แล้วก็เราก็จะจบพยายามจะถ้าเกิดเราจบแบบ ถ้าเราจบแบบแค่ เนี่ยมันดูแข็งเห็นไหมเพราะว่าคอร์ดมันนัวมันแต่ตั้งแต่แรกแล้วฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องพยายามเราต้องเล่นคอร์ดที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ คือหมายถึงว่า เวลาคอร์ดมันคือ มันมีนักดนตรีแจ๊สคนหนึ่งเขาบอกผมจำไม่ได้แล้วเขาชื่ออะไร ผมว่าน่าจะเป็นมาร์ตินเทเลอร์ที่เขาเล่นแจ๊ส fingerstyle อ่ะเขาบอกว่าเวลาจบเนี่ยเขาเรียนรู้มาจาก นักดนตรีรุ่นเก่าว่า เวลาจบเนี่ยคอร์ดให้ใช้คอร์ดที่ใหญ่ ไอ้คำว่าคอร์ดใหญ่หมายถึงว่ามัน หนามันหึมหึมหึมกว่าทีนี้ในคอร์ดเพลงทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแบบ มันคอร์ดมันใหญ่หมดเลยมันไม่ใช่คอร์ดแบบ สมมติว่าถ้าเกิดเราเล่นคอร์ด E G A ทำมาเนี่ย เราจบ E7 เห็นนะมันยังฟังโอเคไงเพราะคอร์ดมันเล็กแต่พอเราเจอคอร์ดประเภทแบบ เราจบ E7 เนี่ยมันดูเท่ากัน ทุกคนลองฟังนะครับเส้นทั้งหมดมันดูเสมอกันฉะนั้นคอร์ดจบมันจะไม่ใหญ่พอมันจะไม่รู้สึกว่าจบแล้ว มันจะไม่ใช่คือเราต้องใช้คอร์ดที่มันรู้สึกจบแล้วก็คือมันก็เลยต้องกลายเป็นคอร์ดที่มันใหญ่ก็คือ เห็นนะถามว่าทำไมต้องรัวทำไมต้องรัวเพิ่มการรัวก็คือคอร์ดเนี่ยมันกัดหู ถ้าผมจดแค่ แล้วจบแค่ มันดูคอร์ดมันเพี้ยนอะแต่ถ้าเกิดผมนัวเพราะผมรัวไป อ่ะเอาคอร์ดนี้ใส่เข้าไปในหูทุกคนอ่ะคอร์ดนี้เข้าไปในหูเข้าไปให้มันชิน ชินแล้วใช่ไหม จบ <laughs> นั่นเป็นเงี้ยมันเป็นเงี้ย ฉะนั้นเวลาเล่นคอร์ดใหญ่พวกนี้เรารู้นี่เราอาจจะรู้เราอาจจะฝึกเยอะทฤษฎีเยอะเลยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าปัญหาแค่ว่าเวลาคุณเสิร์ฟเสียงให้คนฟังอ่ะคุณต้องเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่คุณเล่นเนี่ย มันคืออะไรนึกออกไหมถ้าคอร์ดมันแขยงหูคุณต้องมีวิธีส่งคุณอาจจะต้องรัวมันหน่อยหรืออะไรหน่อยเพื่อให้มันแบบให้มันเข้าไปหูแล้วมัน เขินเข้าไปในหูแล้วมันรู้สึกชินอ่ะแต่ถ้าเกิดอยู่ดีพึ่งเฮ้ย อะไรเงี้ยหรือเพลงคอร์ดแบบโหเพลงคอร์ดธรรมดามากเลย คอร์ดแบบธรรมดามากแต่ว่าเฮ้ย ตายแล้ววันนี้อาจารย์สอนมาคอร์ดนี้แม่งเท่กูจบเลย แม่งแบบโอ้โหเหี้ยคอร์ดอะไรวะคนไม่ฟังโอ้โห แม่งอย่างกัดอะไรเงี้ยฉะนั้นความเท่มีได้ทฤษฎีมีได้แต่ว่า เอามาใช้มั่วไม่ได้อย่างนั้นเองมันใช้ได้แต่ว่าก็มันก็ไม่พอแค่นั้นแหละ พอไม่พอก็บอกว่าคนก็ฟังไม่เป็นประมาณนี้
กรรมคือเหตุปัจจัย ใครทำกรรมนั้นย่อมตกแก่เขา ขี้เหล้าขี้เมา สดเหล้าลงกลิ้งลงหงาย ตั้งแต่เช้า ได้รับลงทันต่อบ่าย นี่แหละเหตุปัจจัย เป็นลิขิตแห่งกรรม สามคำ จำไว้กรรมลิขิต ให้ชีวิต มีขึ้นสูงลงต่ำ ใครเคยทำดี กรรมนี้ย่อมช่วยหนุนนำใครเคยก่อกรรม ทำเว้นไว้ กรรมลิขิต สามคำจำไว้ กรรมลิขิต ในชีวิตมีขึ้นสูงและลงต่ำ ใครเคยทำดี กรรมนี้ย่อมช่วยหนุนนำ ใครเคยก่อกรรม ทำเวรไว้ กรรมลิขิต เวรกรรม ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ชาตินี้แหละนะ ใครทำดี ย่อมได้ดี ทำชั่วได้ดีเป็นแค่เปลือกนอกผิวสี ในใจเขาดี น่าชื่นอกตรงเพราะก่อกรรม เพราะก่อกรรม เวรกรรม เพราะก่อกรรม เวรกรรม เพราะก่อกรรม โอ้ย โอ้โห